ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มะลิก็มาวัดสว่างธรรมบันดาล หรือสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกากว่าๆนะคะ ฝนก็ตกอย่างแรงเลยนะคะ วันนี้ ก็จะนำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ขอถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูไปซะก่อนนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ซุ้มประตูโขงพญานาคราชนะคะ ซุ้มประตูโขงปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ ท่านผู้ชมคะ หลังจากได้ไปกราบพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วนะคะ พระพุทธรูปหลวงพ่อพระงามนะคะ แล้วก็ได้มาขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ตอนนี้นะคะก็ดูบรรยากาศที่ เป็นบุญตานะคะ ไปซะก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้ขอพรกับปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ ให้ขอพรตอนนี้ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชไปซะก่อนนะคะ จะได้มีโชคลาภนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 ตุลาคม 2563 นะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ได้เดินทางมาวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ช่วงเย็นประมาณ 5 โมงกว่าๆนะคะ มาถึงวัดพอดีนะคะ ก็มีญาติธรรมทั้งหลายนะคะ หลายคนหลายท่านนะคะ ที่มากราบปู่นะคะ มาทำพิธี พอดีเห็นญาติธรรมมานะคะ มาถวายจตุปัจจัยกับปู่ท่านนะคะ มาร่วมสร้างวัดนะคะ มาถวายผลไม้ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ สงสัยจะทำพิธีอะไรก็ยังไม่ทราบนะคะ ก็มาถวายน้ำดื่มนะคะ มาบูชาวัตถุมงคลตะกรุดนาคราชที่วัดนะคะ มาริก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไปฟังบรรยากาศเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้ขอพรต่อองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ไม่แน่เหมือนกันนะคะ แรงอธิษฐานอาจจะทำให้เรามีโชคลาภก็ได้นะคะ แต่ปู่ท่านก็เคยบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่บุญวาสนานะคะ ถ้าเราบุญถึงพร้อมแล้วนะคะ โชคลาภจะได้มาเองโดยอัตโนมัตินะคะ ถึงแม้ไม่มีใครบอกก็จะได้เองนะคะ จะฝันเองอะไรประมาณนี้นะคะ จะรู้เองนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนานะคะ ก็ขออนุญาตพูดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่พูดท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ ว่าเป็นไป เป็นมาอย่างไรนะคะ สิ่งที่ได้มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมดูคืออะไรนะคะ วันนี้ก็มาช่วงบ่ายประมาณ5โมงกว่าๆนะคะ ก็มาเจอกับญาติธรรมหลายท่านหลายคนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดคุยกันนะคะ เพราะว่ามารีก็มาช่วง ฝนตกอย่างแรงนะคะ การพูดคุยก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้นำบรรยากาศเกี่ยวกับโชคลาภ3ตัวนะคะ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็มาเจอกับช่อง YouTube นะคะ ช่องอุดรธานีทีวีนะคะ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่นะคะ ช่องอุดรธานีทีวีนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชม ช่องมะลิติดตามท่านด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ให้ท่านผู้ชมขอพรปู่ย่าท่าเสด็จ นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะเพื่อจะมีโชคลาภในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นะคะ พอดีมาถึงวัดนะคะ ก็ได้พบกับช่องอุดรธานีทีวีนะคะ แต่ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าฝนตกอย่างแรงนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะคะ วันนี้ก็ได้นำโชคลาภนะคะ ที่ญาติธรรมมากราบปู่นะคะ มาทำพิธีกับปู่นะคะ แล้วก็ญาติธรรมก็ได้มาจุดธูปนะคะ ขอปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีตัวเลขอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นธูปนะคะ ขออภัยนะคะ ซึ่งเป็นธูปที่มีตัวเลขอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ ไม่แน่เหมือนกันนะคะ แรงอธิษฐานอาจจะเป็นโชคลาภก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ตอนที่จุดธูปใหม่ๆนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามะลิก็ มาไม่ทันนะคะ แต่ก็มีรูปให้ท่านผู้ชมได้ดูท้ายคลิปนะคะ ก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้สัมผัสกับญาติธรรมมาที่มากราบขอพรปู่ย่านะคะ ท่านก็พูดให้ฟังนะคะ ก็มี3ตัวตรงนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับเลขจุดธูปขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ตามที่ถามญาติธรรมนะคะ ก็เป็นเลข 925 นะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ 925 นะคะ นึกถึงตอนที่ ปู่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ท่านไปทำพิธีตั้งศาลตายายนะคะ ก็ตรงกันพอดีแล้วก็เป็นเลขสวยงามด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภนะคะ สำหรับเลขธูปนะคะ เลขธูปขอกับย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ก็เป็น 826 นะคะ ท่านผู้ชมคะ แต่ ก็เพื่อความแน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมก็ ให้ไปรับชมที่คลิปนะคะ เกี่ยวกับบรรยากาศนะคะ ที่ผู้คนได้มาทำบุญวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ แล้วก็มาขอโชคลาภวันนี้นะคะ เพื่อให้มั่นใจก็ต้องไปดูกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคลาภนะคะ
วันนี้ญาติโยม ก็ได้มาทำบุญ วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ ได้กราบพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้ว แล้วก็ได้มากราบมาขอพรปู่ย่าท่าเสด็จ นาคราช ปู่ก็คือองค์สีเขียวย่าก็คือองค์สีแดงเดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้เขาดู แล้วญาติโยมก็ได้มา จุดธูปขอพรเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล เรียกว่ามาขอโชคขอลาภแล้วก็มาทำบุญอยู่ที่วัด สว่างธรรมบันดาล ในขณะที่ทำพิธีก็มีฝนโปรยปลายมาเหมือนกับเป็นนิมิตหมายอันใดนี่แหละที่ดีที่งาม แล้วก็ญาติโยมก็ได้จุดธูปขอพร ก็ต้องไปดูธูปอีกครั้งหนึ่ง ว่าธูปจะเป็นยังไง ต้องไปดูธูปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่านี่ฝนกำลังโปรยปลายมาแต่ว่าตอนนี้ก็ย่ำฝนนั่นแหละแต่ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ฝนโปรยปลายมา เพราะว่าการทำพิธีถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลถ้ามีฝนลงมาเพราะว่าน้ำฝนถือว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรของเทวดาอะไรประมาณนี้ ก็ให้ไปถ่ายเอาเด้อเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล วันนี้ญาติโยมก็มาช่วงเย็น ช่วงเช้าก็เยอะพอสมควรแต่ว่าช่วงเย็นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนนี้ก็มีฝนให้ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรเด้อ ไปถ่ายเลย แล้วก็ถามญาติถามโยมว่าคนที่มองเห็นเป็นยังไง
อยู่ตรงไหนคะธูป
เอาเบอร์ห้าปีก่อน ห้าปีก่อนอะไร ผู้ใดเห็นที่แรกบอกแล้วนะ ธูปสี่เหลี่ยม
ธูปสี่เหลี่ยม เห็นตัวใดนะคะพ่อ925ป่ะคะเดี๋ยวไปดูนะคะ
เป็นตัวไหนท่านผอ.บอกด้วย
925ครับ
โอ้ฝนตกด้วยนะคะ
925ครับ ฝนตกมาเลย เลขมาเลย
ค่ะ925ป่ะคะพ่อ
ครับครับ
อ๋อให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังเริ่มตกแล้วนะคะในขณะที่ แอดกำลังถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะขออนุญาตนะคะ
เอาออกรถ
อ๋อ
เปียกเปียกเปียก
ตรงไหนนะคะแม่
แม่ยังได้ล้มดอก
ฝนตกนะคะตอนนี้ ลบแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆพอดีว่าฝนตกด้วยนะคะก็เลย อาจจะลบนิดนึงนะคะ ข้างนี้เป็นตัวไหนนะคะแม่ พอดีฝนตกค่ะ
826
826ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
826กับข้างนี้เป็นอะไรนะคะแม่
925
925นะคะท่านผู้ชมคะ ฝนตกนะคะวันนี้ ก็ถือว่าเป็น ฤกษ์ดีนะคะในขณะที่แอดถ่ายอยู่นะคะ ในขณะที่มะลิถ่ายอยู่นะคะ ก็มีฝนตกลงมานะคะ อันนี้ญาติธรรมมาขอโชคลาภนะคะ กับปู่ย่านะคะ ก็ เกิดฝนตกนะคะ ตอนนี้ มะลิก็เปียกนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ได้ 925นะแม่เนาะ925กับ826นะคะ ก็ถ้าไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยนะคะท่านผู้ชมคะพอดี จุดแล้วฝนตกใส่ธูปด้วยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปอีก
แม่มาจากไสคะ
จากสกล
คะ
สกลนคร
จากสกลนคร โอ้มาไกลเนาะ ได้ดูช่องมะลิไหม
หมอ
ฝากติดตามช่องมะลิหน่อยนะคะ
ที่เขาดู
อ๋อ
ติดตามตลอด
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะ <laughs>
ยายทำไม่เป็นหรอก
ค่ะ
เขาดู
อ๋อมีแต่ลูกๆดูเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนตก เป็นตาได้โชคอยู่เนาะเทวดารับรู้ <laughs> ค่ะ
เทวดารับลูก
อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ฝนตกโปรยปลายเลยนะคะ
โปรยปลายแดดออกแล้วนะ
แดดออกแล้วด้วย
แดดออกแล้วนะ
แดดออก ก็ ตอนนี้ก็หลบอยู่ใต้ปู่ย่านะคะ ตรง ซุ้มประตูทางเข้านะคะตรงปู่ย่าท่าเสด็จนะคะท่านผู้ชมคะ
อย่าไปอย่าซี่ไปหุ่นเด้อที่คุณท่าน คิวนะ คันขึ้นนี่ขึ้นทางหลังนั่นนะสิมันเปียกทุกอย่าง
ข้างหลังก็น่าสิเปียกดอกแล้วเพราะว่ามันมีหลัง
ค่ะท่านผู้ชมคะ ธูปโชคลาภนะคะ อันนี้ก็เป็นธูปโชคลาภฝั่งของปู่ท่าเสด็จนาคราชนะคะ ก็มะลิก็มาไม่ทันตอนที่ทำพิธีนะคะแล้วก็ฝนก็เริ่มตกลงมานะคะตกอย่างแรงเลยนะคะก็เลยธูปอาจจะดูจางๆนะคะแต่ว่าที่เท่าที่สอบถามญาติธรรมที่ทำพิธีนะคะ ธูปฝั่งของปู่นะคะก็จะเป็น925นะคะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะแต่ว่าก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าฝนตกใส่ธูปด้วยนะคะมะลิก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ญาติธรรมที่ทำพิธีนะคะที่ได้ถ่ายภาพไว้นะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะก็เป็นธูปโชคลาภนะคะที่จุดฝั่งของย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เป็นตัวเลข826นะคะท่านผู้ชมคะ เลข8ก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะอย่างที่มะลิก็เคยบอกไปแล้วนะคะว่าเพราะว่าฝนตกใส่ธูปด้วยนะคะแล้วก็ตอนทำพิธีคนที่ทำพิธีนะคะญาติธรรมที่ทำพิธีนะคะก็เลยได้เอาที่มาปิดไว้นะคะก็เลยพอเห็นเป็นตัวเลข เป็นธูปโชคลาภนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะได้พิจารณาดูเป็นภาพนิ่งนะคะท่านผู้ชมคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่จะสั่งจองบูชาตะกรุดนาคราช ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชรุ่นที่2นะคะ ก็ ติดต่อสอบถามหรือโทรได้เลยนะคะโทร ติดต่อสอบถามไปที่เบอร์ 0826456832 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0826456832 นะคะ หรือว่า เป็นเพจนะคะของเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลนะคะ ท่านก็สามารถติดต่อสั่งจองไปได้เลยนะคะ สำหรับเบอร์โทรนะคะมะลิก็จะให้ท่านผู้ชม ได้ดูไว้ท้ายคลิปนะคะ